สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากิน <laughs> มาทำส้มตำนะคะ ใช้ turnips นะคะ แทนมะละกอนะเพื่อนๆนะ ซื้อมาจาก ถ้าอยู่อังกฤษซื้อที่ไหนก็ได้นะคะเทสโก้แต่ว่าที่เทสโก้วันนี้หัวใหญ่มากเลยนะคะ ก็เลยซื้อมาตำนะคะ อันนี้มันจะแบบว่าฉ่ำๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองก็มันจะฉ่ำนะเพื่อนๆนะเขาจะมีน้ำนิดนึง แล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปตัดกันเลยค่ะ อ่ะเราก็จะเอาเปลือกเขาออกนะ เปลือกนะเขาเรียกว่า <laughs> ฝานเปลือกเขาออกนะคะ เราจะทำครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าอันนี้จะทำซุปก็ได้นะเพื่อนๆ เอาไว้ทำซุปก็ได้ เราจะไม่ตำหมดนะเราโทษทีค่ะ เอากินนิดเดียว นี่กลิ่นไม่แรงเหมือนหัวสวีทนะเพื่อนๆ หัวสวีทเขาจะเวลาตำเขาจะรู้สึกว่ามันแห้งๆนิดนึง อันนี้มันจะออกฉ่ำๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาฝานเขาเรียกอะไรอะ <laughs> ฝานนะทำให้เขาเป็นเส้นๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ texture เขาก็ออกหวานนะ อ่ะ เดี๋ยวไปฝานให้พอก่อนค่ะ ทุกคน อันลูกหัวใหญ่อะข้างในมันเป็นโป่งๆนิดนึงนะ แต่หัวเล็กๆมันไม่เป็นนะเพื่อนๆ เราไม่เคยซื้อหัวใหญ่นะ มันก็เลยเป็นจังซีมันเป็นโป่งๆอะ <laughs> เข้าใจไหมโป่งๆ มันเป็นเหมือนเป็นแบบว่าไม่แน่นอะเออไม่เคยซื้อหัวใหญ่เห็นว่าหัวใหญ่ก็เลยซื้อมา อ๋อ มันเป็นโป่งๆนะ ถ้าเวลาเพื่อนๆเลือกซื้อนะ ให้ซื้อหัวเล็กๆนะ มันจะไม่โป่ง มันจะแน่นนะ อันเล็กๆอะ่ะความรู้ใหม่วันนี้ อยู่เพื่อเรียนรู้ และยอมรับมันว่ามันเป็นโป่งเพื่อนๆ เอาละพอละแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปตำกันเลย เราก็ตำพริกนะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่กระเทียมนะ เพราะว่าไม่ชอบกระเทียมค่ะ ใส่น้ำปูไปหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆนี่น้ำปู แล้วก็เดี๋ยววันนี้เป็นปลาร้าหม่ำนะคะ เห็นไหมคะไอ้หม่ำปลาร้าไอ้หม่ำจะเยอะไหมจวกเข้มข้น ก็ตำไปเท่าที่มีนะเพื่อนๆ เท่าที่หาได้นะคะ ใส่มะนาวไปแล้วนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ใส่เส้น parsnip ของเราลงไป แล้วก็ทำการ มะเขือเทศก็ไม่มีนะ เมื่อกี้ไปเทสโก้ก็ลืมซื้อมาค่ะ เนี่ยเพื่อนๆ <laughs> กินง่ายๆ อยู่เมืองนอกก็ได้กินส่ำนี้แหละ เอามาชิมก่อน ได้เลยเพื่อนๆ เผ็ดๆ เค็มๆ ปลาร้าได้อยู่นะ นัวอยู่นะ แล้วก็ เสร็จแล้ว มาตักใส่จานกันเลยค่ะ ส้มตำ parsnip นะเพื่อนๆ ก็ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวกินกับข้าว นี่มีคำก่อน มันนัว นัวนัวเค็มเค็มเพื่อนๆ ใช้ได้อยู่นะคะ เส้นก็กรอบ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ